บ้านน็อคดาวน์สไตล์ลอฟท์เท่ๆแบบนี้ ราคาเท่าไหร่คะคุณแมน
หลังนี้ราคาอยู่ที่
บ้านน็อคดาวน์สไตล์ลอฟท์เท่ๆไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแมน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พาดูหน่อยค่ะ หลังนี้ไซส์เท่าไหร่
หลังนี้ขนาดหกคูณสามครับสิบแปดตารางเมตรชื่อรุ่นว่าไอรีน
ไอรีน
ครับผม
อ๋อ มันต้องเปิดด้านไหน
นะ มาทางนี้ก็ได้ครับ
อ๋อมันเปิดได้สองด้านเลยเหรอ
เปิดได้หมดเลยเป็นสไลด์สลับ
โอ้เป็นไง
<laughs> เชิญชมข้างในครับ
สามคูณหก
ใช่ครับขนาดสามคูณหกนะครับจุดประตูหน้าต่างนะครับห้องน้ำถ้าตามตัวอย่างหลังนี้คือจะอยู่ที่ขวามือ นะครับระบบไฟอะไรมีให้เรียบร้อยสามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้ทั้งหมดนะครับตัวบ้านก็เป็นโครงสร้างเหล็กกาวาไนท์เช่นเคยนะครับเราใช้เหล็กกล่องการันตีในเรื่องของความแข็งแรงทนทานของบ้านนะครับ
อืม ผมจะบอกว่างานที่นี่เนี้ยบมากนะคะคุณผู้ชม ตกแต่งมาให้ดูคร่าวๆเลยนะคะว่าถ้าวางโต๊ะตรงนี้ วางเตียงตรงนี้ สภาพแวดล้อมข้างในเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งผมก็จะบอกว่าน่าอยู่มากๆนะคะ เตียงหนึ่งอัน โต๊ะทำงานวางแก้วกาแฟวางคอมพิวเตอร์วางอะไรได้หมดเลย ก็เป็นไอเดียนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้บ้านหลังเล็กๆเอาไปวางไว้ในในสวนในรีสอร์ทหรือว่า work from home น่ะเอออยากจะเงียบๆอยู่คนเดียวหลังเล็กๆข้างบ้านก็สามารถยกไปตั้งได้เลย
ใช่ครับ
เห็นว่าห้องนี้มีห้องน้ำด้วย
ห้องนี้มีห้องน้ำด้วยครับ นะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับขนาดจะอยู่ที่สองคูณหนึ่งจุดสี่ เมตรนะครับสิ่งที่สำคัญคือว่ามันมาพร้อมครบเซตแบบนี้เลยนะฮะ
จัดเต็มอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม เป็นกระจกกั้นห้องเปียกห้องแห้ง คือข้อดีของการกั้นเปียกกั้นแห้งแบบนี้ แม่บ้านจะชอบมาก เพราะว่ามันทำความสะอาดง่าย เครื่องทำน้ำอุ่นให้ฟรี
แถมให้เลยครับ
แถมให้เลย ติดมาให้พร้อมที่ดูดอากาศ แล้วก็ชักโครกแล้วก็ซิงค์นะคะ ถือว่าพร้อมใช้งาน กระจกก็มีมาพร้อม เปิดไฟปุ๊บก็เหมือนห้องน้ำบ้านจริงๆเลย ในส่วนของวัสดุล่ะคะทีนี้คุณแมน ในส่วนของหลังคาเราทำจากหลังคาเลยคะตัวนี้
ในส่วนของตัวบ้านนะครับอย่างที่บอกคือตัวนี้เป็นบ้านโครงสร้างเหล็กกาวาไนท์นะครับเราใช้เป็นเหล็กกล่องทุกจุดนะครับตีระยะตามที่วิศวกรเขาได้ประเมินมานะครับในส่วนของตัวพื้นผนังตัวนี้คือจะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์
ค่ะ
นะครับพื้นจะหนาอยู่ที่สิบหกมิลนะครับส่วนผนังนี่จะหนาแปดมิลทั้งข้างนอกและข้างในตรงกลางจะมีการบุฉนวนกันความร้อน
อืม ค่ะ
นะครับส่วนถ้าเป็นตัวหลังคานี้จะเป็นตัว ไอโซวอล ก็คือเป็นเมทัลชีทที่อัดด้วยโฟม อี พี เอส หนาสองนิ้วเพราะฉะนั้นจะกันเสียงกันร้อนได้เป็นอย่างดี
อืม คุณผู้ชมจะบอกว่ามันออกแบบให้มีฉนวนกันความร้อนทั้งด้านบนและด้านข้างนะคะ ในส่วนของผนัง มันก็จะช่วย โปรเทคความร้อนจากข้างนอกเข้ามาภายในเนี่ยค่ะ มันจะเข้าได้ยากขึ้นนะในเรื่องของความร้อน ทีนี้พอเปิดแอร์ มันจะสามารถเก็บกักอุณหภูมิความเย็นของแอร์ได้นานขึ้น
ถูกต้องครับ
แอร์คุณผู้ชมจะทำงานหนักน้อยลง แล้วก็ค่าไฟมันก็จะลดลงด้วย เพราะฉะนั้น จะใช้คำว่าออกแบบมาเพื่อให้อยู่ระยะยาวไม่ใช่อยู่ระยะสั้นเพราะบางทีบ้านสวยนะคะแต่ร้อนมากเคยเจอไหม
แต่ร้อนเคยเจอครับ
คุณแมนต้องเคยเจอหลายๆคนก็ต้องเคยเจอบ้านสวยบ้านน่ารักมากนะคะแต่ว่าหากเรามองข้ามจุดใดจุดหนึ่งไปในเรื่องของฉนวนกันความร้อนเนี่ยฝนก็จะบอกว่ามันจะอยู่แล้วมันจะไม่ค่อยสุขเท่าไหร่มันจะเริ่มร้อน
ใช่ครับ
แล้วมันจะหงุดหงิดอ่าเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาดูบ้านตัวอย่างสามารถมาดูได้ที่ไหนคะที่นี่
ก็มาดูที่จังหวัดระยองเลยเลยครับ
บ้านน็อคดาวน์สไตล์ลอฟท์เท่ๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะคุณแมน
หลังนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ
สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณผู้ชมถ้าใครสนใจสั่งซื้อฝนปักพิกัดการสั่งซื้อไว้ในคอมเมนต์นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ